สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Thien Thip กันอีกแล้วนะคะสำหรับวิวที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่วิวคาเฟ่แต่อย่างใดค่ะ เป็นวิวของทางที่เรามาผิดนั่นเองนะคะ แต่ว่าทางนี้เนี่ยก็สามารถไปคาเฟ่ได้เช่นกันนะคะ แต่ทางเนี่ยก็จะแบบ แคบๆแล้วก็มีทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ สาเหตุที่เรามาผิดกันเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้เปิดนำเส้นทางมานะคะ เราแบบมั่นใจไงว่าแบบเฮ้ยมาถูกแน่นอนนะคะ เลยไม่ได้แบบ เปิด Google Map นำทางมานะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาถึง ทางที่จะเลี้ยวเข้าคาเฟ่จนได้นะคะ ก็จะมีป้าย ฟาร์มกำนันโอ่งนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ขับตรงไปเลยนะคะ จนถึงคาเฟ่ที่เราตั้งใจจะมากันนะคะ ทางมาคาเฟ่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มายากเลยนะคะ ก็แค่เพื่อนๆเนี่ย ปักหมุดใน Google Map นะคะเป็นชื่อของคาเฟ่นะคะ แล้วก็นำทางมาแค่นี้นะคะ แป๊บเดียวถึงแน่นอน ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไป เจอกันที่คาเฟ่กันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะคาเฟ่ที่เราจะมากันนะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะมีชื่อว่าอากาศคาเฟ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราไว้สั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารต่างๆนะคะ หรือใครจะไปสั่งที่โต๊ะเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านของเขานะคะ ก็ตกแต่งน่ารักสวยงามนะคะ อันนี้ที่เรามาก็จะเป็นช่วง ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็จะมีต้นคริสต์มาสแบบนี้เลย ต้นใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆร้านนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณชั้น2ของที่ร้านด้วยนะคะ ก็จะมีโซนให้นั่งรับประทานอาหารนะคะ ชั้นบนก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ น่ารักน่ามานั่งรับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวระเบียงด้านนอกนะคะ ที่จะมองเห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่างเก็บน้ำของที่ร้านใช่ไหม แบบสวยงามเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมานะคะ แต่จุดดึงดูดที่ทำให้เรามาที่นี่นะคะ นั่นก็คือมุมถ่ายรูปรอบๆร้านนะคะ แบบคือเราดูในเพจในที่ร้านของเขาใช่ไหม คือมีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะ เลย ทำให้เราเนี่ยอยากมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ ซึ่งเราก็แบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า อาจจะมีมุมไหนสวยๆน่าถ่ายรูปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากทุกๆคนกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคาเฟ่ที่พามาในวันนี้นะคะ ก็ ถ่ายรูปแบบอยู่กันเย็นๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวสุพรรณนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปคาเฟ่ที่ไหนนะคะ ก็ลองมาอากาศคาเฟ่บอกเลยว่า ตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เย็นสบายแล้วก็มีวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะทุกคน แล้วสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Thien Thip ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย